นี้ผมจะมารีวิวเลโก้ผมเลโก้ที่เราสะสมมาครับผมมาผมเริ่มตัวแรกเลยนะครับ นี่ นะครับผมรถดักขี่ว่ายตัวที่สองนะครับผมตัวนี้นะครับผม ตัวนะครับ
แล้วก็ระหว่าง ตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะเป็นของพิซซ่านะผม ตัวนี้เป็นด่านน้ำรวจนะครับ ตัวนี้เป็นเทพเจ้าสายฟ้านะตัวนี้เป็นเทพเจ้าสายฟ้านะผม แล้วตัวนี้วอลละตัวนี้เป็นวอลลานะผม
แล้วตัว แล้วก็ตำรวจ
เดี๋ยวของก็เป็นของพวกทั้งหมดนะครับผมคงเป็นไปไม่ได้นะผมที่ดีเลโก้ ก็มีไปเลยไปเลย
สามใบ
คนที่อยากได้นะผมไปร้านอะไร
ครับโคตรครับผม
คนที่อยู่ไกลคนที่อยู่ตรงทางไปได้นะผมแถมไปโอเคนะครับผมจบเพียงนี้ครับผม